นี่คือกล่องกันความชื้นที่ผมได้ซื้อมาเก็บเส้นพลาสติก โดยจะเป็นกล่องพลาสติกที่ฝาเป็นซีลยาง เพื่อไม่ให้ความชื้นเข้าและมีรูให้เส้นออกได้ ด้านล่างจะมีตลับลูกปืนและแกนหมุน เพื่อให้ม้วนของเส้นพลาสติกหมุนได้อย่างอิสระไม่ติดขัด มีตัววัดความชื้นแบบดิจิตอล มีซิลิก้าเจลไว้สำหรับดูดความชื้นที่หลงเหลืออยู่ในกล่อง เส้นที่ซื้อมาใหม่และเพิ่งแกะออกจากซอง สามารถนำมาใส่กล่องได้เลย แต่เส้นที่อยู่ด้านนอกเป็นเวลานานควรจะนำไปอบก่อนเพื่อไล่ความชื้นที่สะสมอยู่ในเส้น โดยเครื่องอบควรจะเป็นอุปกรณ์ที่ให้ความร้อนต่ำๆได้เป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นเตาอบ หม้อทอดลมร้อน หรือเครื่องอบผลไม้แห้ง ที่สำคัญก็คือห้ามใช้ไมโครเวฟเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้เส้นพลาสติกละลายและไหม้ได้ มาอบเส้นเพื่อไล่ความชื้นกันครับ ก่อนอื่นผมจะชั่งน้ำหนักของม้วนเส้นพลาสติก เพื่อที่จะได้รู้ว่าหลังจากอบแล้วน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ โดยน้ำหนักก่อนอบจะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด กรัม ผมจะใช้เครื่องอบผลไม้ในการอบ โดยจะตั้งอุณหภูมิที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หก ชั่วโมง หลังจากอบแล้วจะมีน้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสามจุดหก กรัม จากการคำนวณพบว่าน้ำหนักหายไป สี่จุดสอง กรัม ลองนำเส้นพลาสติกมาใส่กล่องแล้วทิ้งไว้ข้ามคืน จะพบว่าในกล่องมีความชื้นอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และความชื้นด้านนอกกล่องจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์